สวัสดีวันนี้เรามาคุยกันเรื่องหนึ่งจากนิทานชาดก เป็นเรื่องราวเก่าแก่เลยนะ จากพุทธประเพณี
อืม
เราจะมาเจาะลึกเรื่องคิชฌชาดก จากข้อมูลที่เราได้มาพระพุทธเจ้าท่านเล่าเองเลยนะ
ใช่ ชาดกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องอดีตชาติของพระองค์ ท่านใช้สอนคุณธรรมต่าง
เป้าหมายเราวันนี้คืออยากทำความเข้าใจเรื่องความกตัญญูว่ามันมีพลังมีความซับซ้อนยังไงผ่านเรื่องนี้
ๆ เรื่องนี้เน้นกตัญญูชัดเจนเลย คือความรู้คุณ การระลึกถึงบุญคุณ
เอาละมาเริ่มกันเลย
ที่น่าสนใจคือชาดกใช้เรื่องเล่าให้เห็นภาพไง มันเข้าใจง่ายกว่าการสอนตรง
เรื่องเปิดมามีพระภิกษุหนุ่มรูปหนึ่ง ถูกคนอื่นมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ๆ ใช่ ถูกวิจารณ์ว่ายังติดทางโลกอยู่
เพราะว่าท่านกลับบ้านทุกวันเลยหลังบิณฑบาต
แต่จริงๆ แล้วคือ ท่านไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีนะ
ความจริงคือท่านเอาอาหารที่บิณฑบาตได้เนี่ยไปให้พ่อแม่ที่แก่มากแล้ว
อืม พ่อแม่ท่านช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว
พอพระพุทธเจ้ารู้เรื่องเข้า ท่านก็ไม่ได้ตำหนิเลยนะ
กลับกันเลยท่านสรรเสริญภิกษุรูปนั้น บอกว่าทำถูกแล้ว การดูแลพ่อแม่นี่สำคัญมาก
ท่านยังบอกอีกว่า แม้แต่ในอดีตชาติเนี่ย บัณฑิตก็เคยทำดีตอบแทนคนที่ไม่ใช่ญาติด้วยซ้ำ
ใช่ แล้วท่านก็เลยเล่าเรื่องคิชฌชาดกให้ฟังเป็นตัวอย่าง
ในชาดกเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาแร้ง ชื่อว่าพญากาสรราช
เป็นหัวหน้าฝูงแร้งเลย
ใช่ อยู่ที่เขาคิชบรรพตมีบริวารเยอะแยะ แล้วก็ต้องดูแลพ่อแม่แร้งที่แก่ชราด้วย
เหมือนภิกษุหนุ่มเลยเนอะต้องดูแลพ่อแม่
ใช่เลย แล้วทีนี้เกิดปัญหา คือแถวนั้นมันแห้งแล้ง อาหารขาดแคลน
ลำบากกันทั้งฝูง
พญาแร้งก็เลยต้องนำฝูง บินไปหาอาหารไกลถึงเมืองพาราณสี
แต่ระหว่างทางนี่สิ ก็เจอเรื่องไม่คาดฝัน
เจอพายุใหญ่พัดแรงมาก
ฝูงแร้งก็บินต่อไม่ไหว ตกลงมาใกล้ๆกำแพงเมืองพาราณสีเลย สภาพนี่คือเปียกปอนหมดแรง
โชคดีมากๆที่มีเศรษฐีใจบุญคนหนึ่งเดินผ่านมาเจอเข้า
เกิดความสงสาร ก็เลยเข้ามาช่วย
ช่วยยังไงบ้าง
ก็ให้คนไปเอาแร้งทั้งหมดมาที่บ้าน ให้ที่พักพิง ก่อไฟให้ความอบอุ่น หาอาหารให้กิน จนแร้งทั้งหมดแข็งแรงขึ้น
ใจดีมากเลยนะเศรษฐีคนนี้
ใช่ เป็นคนมีเมตตามาก
พอแข็งแรงแล้วพญาแร้งก็นำฝูงกลับเขาคิชปรพต แต่ในใจนี่คือรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณเศรษฐีคนนั้นมาก
สำนึกในบุญคุณอย่างยิ่ง
ก็เลยเรียกประชุมบริวารเลย ว่าเราต้องหาทางตอบแทนบุญคุณท่านเศรษฐีให้ได้
แล้วก็นี่แหละ จุดที่น่าสนใจมากๆ คือวิธีการตอบแทนที่พญาแร้งเลือก
แปลกยังไง
คือพญาแร้งสั่งให้บริวารแร้งเนี่ยไปโฉบเอาเสื้อผ้า หรือเครื่องประดับของชาวเมืองพาราณสีที่เขาตากไว้หรือวางไว้ตามที่ต่างๆ
ไปขโมยของว่างั้นเถอะ
ใช่ และเอาไปทิ้งไว้ที่บ้านเศรษฐีกองกองรวมกันไว้
ทำไมถึงเลือกวิธีนี้ล่ะเนี่ย มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นชัดๆเลยนะ
นั่นสิ มันเป็นวิธีการแสดงความกตัญญูที่แบบว่าผิดที่ผิดทางมากๆเลยนะ มันสะท้อนถึงเจตนาที่ดี แต่การกระทำอาจจะไม่เหมาะสม
แน่นอนว่าชาวเมืองก็เดือดร้อนกันใหญ่ เสื้อผ้าของใช้หายกันเป็นแถว
ก็ต้องไปร้องเรียนต่อพระราชา พระเจ้าพรหมทัตแห่งพาราณสี
พระเจ้าพรหมทัตก็ต้องหาทางแก้ไขปัญหานี้
ท่านก็วางแผนใช้บ่วงดักนกดักสัตว์นี่แหละ วางไว้ทั่วเมืองเลย
แล้วก็ได้ผลดักจับพญาแร้งได้
พอจับได้ก็เอาตัวไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต
ตอนเผชิญหน้ากันพญาแร้งก็ยอมรับผิดนะว่าเป็นคนสั่งให้บริวารทำเอง
แต่ก็อธิบายเหตุผลว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี้ยไม่ได้มีเจตนาร้ายนะ แต่ทำเพื่อตอบแทนบุญคุณเศรษฐีที่เคยช่วยชีวิตตนเองและบริวารไว้
พระเจ้าพรหมทัตฟังแล้วก็เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมา
ถามว่าอะไร
ท่านถามว่าแร้งเนี่ยขึ้นชื่อว่าสายตาดีมาก มองเห็นได้ไกลเป็นร้อยโยชน์ทำไมถึงมองไม่เห็นบ่วงดักง่ายๆที่วางอยู่แค่นี้ กลับบินมาติดกับได้
คำตอบของพญาแร้งตรงนี้แหละ คือหัวใจสำคัญอีกอย่างของเรื่อง
ตอบว่ายังไง
พญาแร้งตอบว่า เกิดแต่กรรมพระเจ้าค่ะ เมื่อสัตว์มีความเสื่อม หรือถึงคราวเคราะห์ ถึงจะเข้าใกล้กับดักภัยอันตราย ก็มองไม่เห็น
อ๋อ เชื่อมโยงกับเรื่องกรรม เรื่องผลของการกระทำ
ใช่ คือถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหน แต่ถ้าถึงเวลาที่กรรมเก่าหรือความประมาทมันส่งผล หรือถึงคราวเคราะห์ ก็อาจจะทำให้มองไม่เห็นภัยที่อยู่ตรงหน้าได้
พอพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังเหตุผลทั้งหมด แล้วก็ไปสอบถามความจริงจากเศรษฐีด้วย
ตรวจสอบข้อมูล
ท่านก็เข้าพระทัยในเจตนาของพญาแร้งว่าเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูจริงๆ ถึงแม้วิธีการที่ใช้มันจะผิดไปหน่อย
ใช่ ทรงเห็นใจในความตั้งใจดี
ท่านก็เลยตัดสินใจปล่อยพญาแร้งกับบริวารไป
แล้วเรื่องเสื้อผ้าล่ะ
เศรษฐีก็รับปากว่าจะจัดการคืนเสื้อผ้าทั้งหมดให้กับเจ้าของเดิม
ก็ถือว่าคลี่คลายไปได้ด้วยดี ถึงแม้จะเริ่มจากปัญหา
แล้วตอนท้ายเรื่องชาดกก็มักจะเฉลยใช่ไหมว่าตัวละครในเรื่องคือใครในชาติปัจจุบัน
ใช่เป็นธรรมเนียมเลย
พระเจ้าพรหมทัตในเรื่องก็คือพระอานนท์พุทธอุปถาก
ส่วนเศรษฐีใจบุญก็คือพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา
และพญาแร้งพระโพธิสัตว์ในเรื่องนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันนั่นเอง
การเชื่อมโยงแบบนี้ยิ่งตอกย้ำความสำคัญของสายสัมพันธ์และการกระทำที่ส่งผลข้ามภพข้ามชาติ
สรุปแล้วเรื่องคิชฌชาดกนี่ให้บทเรียนชัดเจนเลยเรื่องคุณค่าของความกตัญญู
การรู้คุณคนและความพยายามที่จะตอบแทนบุญคุณเป็นสิ่งที่ดีงาม
แต่ขณะเดียวกันก็สอนให้เห็นว่าวิธีการแสดงออกซึ่งความกตัญญูนั้นก็สำคัญ
ใช่ เจตนาดีอย่างเดียวอาจไม่พอ วิธีการก็ต้องถูกต้องเหมาะสมด้วย ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น
เหมือนอย่างพญาแร้งที่แม้เจตนาจะดีแต่ก็เลือกวิธีที่ผิด
พอกลับไปเทียบกับเรื่องภิกษุหนุ่มตอนต้นเรื่อง
อ๋อ ใช่ใช่
การที่ท่านดูแลพ่อแม่ ถือเป็นการแสดงความกตัญญูที่ถูกต้องเหมาะสมทำในสิ่งที่ควรทำ
ซึ่งสุดท้ายการกระทำของท่านก็ได้รับการยอมรับ แล้วก็ยกย่องสรรเสริญ
นี่ก็เป็นข้อคิดที่น่าสนใจนะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย การแสดงความกตัญญูหรือการตอบแทนบุญคุณ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ต่อสังคมยังไงบ้าง
แล้วเราจะแสดงออกถึงความรู้สึกขอบคุณ หรือความกตัญญูได้อย่างไรบ้าง ที่มันทั้งจริงใจแล้วก็ไม่สร้างปัญหาให้ใคร